สวัสดีครับ 4 เดือนแห่งความหวังของนายกรัฐมนตรีไทยคนที่ 32 อนุทินชาญวีรกุล หรือว่านายกหนู มีอะไรบ้างครับ ผมก็ไปดูนะครับจากนโยบายจากเว็บไซต์พรรคภูมิใจไทยนะ 1. โครงการเงินกู้ฉุกเฉิน 50,000 บาทนะสะพานอ่าวไทยอันดามัน 3. รถเมล์ไฟฟ้า ลด PM 2.5 ค่าโดยสารเริ่มต้น 10 บาท 4. พักหนี้ 3 ปี หยุดต้นปลดดอกคนละไม่เกิน 1 ล้านบาท 5. เพิ่มค่าตอบแทนอสม.เป็นเดือนละ 2,000 บาท 6. ฟรีกองทุนประกันชีวิต 60 ปีขึ้นไป 7. เกษตรร่ำรวย Contact Farming และ 8. ฉายรังสีรักษามะเร็งฟรีทุกจังหวัด ศูนย์ฟอกไตฟรีทุกอำเภอ นี่ฮะ ก็เป็น 4 เดือนแห่งความหวังนะครับ แต่บางคนก็ลุ้นเรื่องเขากระโดงแล้วก็หัวสวนี่นะแต่นี่เป็นนโยบายที่ดีนะครับ ซึ่งก็ต้องให้เวลาแก่คนทำงาน ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คน ค่าของคนอยู่ที่การกระทำค่าของการกระทำอยู่ที่ทำดี ก็ให้เวลาท่านนายกหนูนะครับ นโยบายที่แถลงมาก็ถือว่าดีนะ4 เดือน แล้วก็ว่าจะยุบสภา ก็มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรทำนองเดียวกันที่จะรอเนี่ยฮะว่าวันจันทร์นี้นะฮะท่านทักษิณจะบินมาจากดูไบไหมเนี่ยก็รอกันอย่างนี้ลุ้นกันเป็นช่วงๆนะครับ การเมืองไทยบางทีก็ต้องลืมให้อภัยกันบ้างนะครับ เมื่อไม่มีการให้อภัยผิด และไม่คิดที่จะลืมซึ่งความหลัง โลกนี้ก็จะอยู่ยากลำบากจังเพราะว่าความพลาดพลั้งย่อมมีทั่วทุกตัวคนเป็นนายกรัฐมนตรีมาถึงปัจจุบันประเทศไทยตั้งแต่ปี 2475 หลังจากเปลี่ยนการปกครองระบบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบบประชาธิปไตยเนี่ยฮะนายกรัฐมนตรีคนแรกคือพญามโนปกรณ์นิติธาดา มาจนถึงปัจจุบันนะครับ อนุทินชาญวีรกุล โดยการโหวตคะแนนเสียงจากเสียงของสสเนี่ยฮะชนะด้วยคะแนน 311 ต่อ 152 ก็ต้องให้โอกาสกันแหละ ถึงว่าจะเชียร์พรรคนั้นพรรคนี้แต่ผมเนี่ยนะฮะพูดตรงๆไม่ได้ว่า จะมาใส่ใจเรื่องการเมืองแล้วผมเคยฟังท่านนายกสมัครสุนทรเวชนายกคนที่ 25 ของประเทศไทยเขาบอกว่า การเมืองเรื่องปัญหา ผมก็ฟังคติมาอีกหนึ่งว่า ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร ในหมู่แสวงหาผลประโยชน์ อันนี้เราก็ต้องมาคิดสังเกตฮะ บางทีการสลับขั้วกันบ้างจากนั้นมายิ่งก็ธรรมดานะฮะในระบบ การเมือง แต่ว่าให้เวลาการทำงาน แล้วก็ถ้าทำดีก็ต้องส่งเสริมกันอย่าไปขัดอย่าไปอะไรกัน แต่ถ้าทำไม่ดีก็ต้องขัดขวางกันแหละ เพราะว่าเราก็เป็นหน่วยหนึ่งของชาติก็มีเสียงกันทุกคนแหละฮะเพราะฉะนั้นก็ให้เวลานะท่านนายกหนูได้ทำงาน 4 เดือนแห่งความหวัง ดูกันนะครับ ว่าจะสำเร็จไหมฮะระยะทางพิสูจน์มากการเวลาพิสูจน์คน สวัสดีครับ